คือบ่ยังเนาะ
เออ เขาว่าพระพุทธเจ้าย่างได้เจ็ดก้าว นี่ เอาไปลง เอา
ดึงมันลง
ขึ้นรถไหม อุ้ม
เอา เออ เอาลูกขึ้นรถ
มันต้องเอาลูก มันจังลูกกันเลยนะ
เดี๋ยวมันสิจุดปั๊บ ลุกปั๊บ เหี่ยเลยแหละ
มันกินของเจ้าของบ่ ที่เขาว่ากินเนี่ยเนาะ
ไทยอีหยัง ไทยเตรียมคนเนี่ยติ
ไปหยอกมันเนี่ย
เออ นี่ มึงเอาเนี่ยมา มึงกินหรือเปล่า
นี่ ขัวแต่คืนนั้นเลยเนี่ย ไปขัวเล่นไฮโล
มันอุตส่าห์เสี่ยงมาให้ได้เลย มาพวกนั้นไม่ว่าเลยนะ ซุ่ม
ซุก
หมาบ่เห่ามันขึ้นเลย
บ่เห่าเนาะ
ลูกงัวงามดีว่ะ ตัวเล็กตัวงัว เหลือส่ำนี้
ตัวอันสีขาวมันบ่คือ ออกคอมัน ไอ้ สุดบ้าน
ตัวใส่
ข้านน้ำมัน
งัวนะ
เออ
เขี้ยวคือเจ้าของเลย
ข้านไปตลาดท่านตัว
<laughs>
อยากเที่ยวเนาะ
ไปเนาะ
ไทยอีหยังเดี๋ยวนี้
เฮ็ดเอาหนอเร็วๆ ใช่
ดูกัน ใส่กางเกงเลยลง เข้าไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวน้องใส่รถผมก่อน มันสิกินเบิด มันเลียดาก จะแซ่บครับวะ ต้มใส่ใบบักสังนะ มีบ่
เมื่อไปเอาเลย
ฮะ
เมื่อไปเอาเลยสั่ง
ไปต้มญี่ปุ่นเลยปะล่ะ
บ่แล้ว
แต่งกิโลไปกินญี่ปุ่น มันคือสิเจ็บเนาะ มันเจ็บบ่ มันคือไห้วะ งัวตาแตก
มันลุกไปนี้สิได้
ฮะ
มันลุกไปนี้สิได้
เฮ็ดให้มันลุกติ
มันบ่ออก มันก็บ่ลุกเลยนะ ไอ้พวกนั้น 12 บ่
งานศพอยู่ไสนี่
วัด
คนบ้านนี่บ่
บ้านนอก
บ้านพุ่น ดอนเลื่อมนะ แม่นบ่ เมื่อกี้คือบ่เห็นเงียบกริบอยู่
เงียบแต่เนาะ มันอยู่ในทาง เอาแม่กูจะพาไปแต่งตัวนี่
<laughs> กูยังฮ้อนอยู่ โอ้
ลุก เร็ว
เหมือนกูอยู่ตัวมึง
มันเสือบ่เอาหันให้มันกินหญ้า ขามันคือโกงว่ะ
เป็นสละ
เห็นบ่
บานม้วนเฉียง
เห็นบ่
อืม
จ่ายเลยเดี๋ยวบนนี้ ลูกงัวหน่อยนี่ 5,000
ลงเฟซบุ๊กเลย
อืม
ลงเฟซบุ๊กเลยขนาด
เอามันออกมา ลม
น่าเลี้ยงควายน่าแป้ง
เออมันห้องหนูหู
ขี่มันหลายเลยควายเขาว่า
อืม
ขี่มันหลายเลย
ลมนอนดันบ่เมื่อคืน
นอนดาแล้วตื่นไปก็มาเล่าเล่น
ผู้การกลมไม่อยู่
หลังยาวอะไรเนี่ยผู้นั้นฮอดกว่านี้
เอียง
แต่
ถอนบ่
หามาเลยจริง อืม
อันนี้เท่าไหร่นี่20,000บ่
มันได้เป็นหยังดอกเห็นบ่มันก็ตรงแต่นั้นน่ะ
เออมันขามันทันแข็งเนาะ
อืม
ว่าแม่มันทับบ่
บ่มันได้ทับได้หยังดอก
โอ้ กลุ่มแลนนะเว้ย
หึ
กลุ่มแลนนะ